สวัสดีค่ะพี่น้อง กินยำนำข่อยเด้อ มื้อนี้ฝนตกแฮงในบ้านข่อย แม่นบ่แม่ป้า ตกจักโมง
แห้งข้าวเดียวนึง แห้งข้าวเดียวนึง ตกลิ้นดน ตกแห้งบ่ดน
แฮงบ่โดนละบอกก็ไปเอาสายยางต้งใส่โอ่งเอาใจ
ตรงมันก็สิเป็นหยัง มันตกโดนเติบแล้วมันค่อยบอก
อันว่าเราใส่จะหาไปเอาสายยาง
ตรงพอตรงบ่ต้องสิตรง
เดี๋ยวว่ามันสะอาดหรือสะอาดไป
สะอาดบ่สะอาดกูก็บ่ได้กินน้ำดิบเด้กูต้มกินเด้ เฮ็ดต้มเฮ็ดแกงมึงก็สิเอาน้ำอันนี้บ่มึงก็สิต้มคือเก่า
น้ำอยู่ในขวดตั้งมาหันบ่กิน
กินเฮ็ดหยัง เพราะว่าเขาเฮ็ดแบบใดแล้วกูบ่เห็นกับตากูบ่กิน
พี่น้องมากินยำ โบราณน้ำข่อย ข่อยหั่นพริกเอาข่อยบ่ได้ตำเด้นะ เจ็บอยู่ แซ่บ กับตัวกินข่อยก็กลัวเอง แม่ป้าคือบ่กินบ่ติ แล้วกินอิ่มแล้ว ข่อยเฮ็ดสวย ฝนตกมื้อน่ะ
มันก็เฮ็ดแต่ยามกินอิ่มแล้วนั่นเด้อ ยามมันอยากมันจังเฮ็ดเนาะ
โอ้ย
มันบ่อยากมันก็บ่เฮ็ด
ก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะมันบ่แล้วเนาะ สูตรโบราณบ่ใส่หอมหัวใหญ่อยู่แม่ป้าแล้วกินหอมหัวใหญ่บ่ได้ข่อยใส่หอมแดงซอย
หอมแดงก็เฮ็ดให้มันกินมันเหม็นเขามันสิเน่ากิน มันควรสิเริ่มเน่าแล้ว
หยัง
หอม หาแนวมาเฮ็ดให้กินโลด มันได้หมดมันสิเน่ากิน
ซื้อหอมมาโลนึงจ้ะก็บ่แม่นจักโลว่าแม่ป้าตอนนั้นก็ซื้อ
เพราะเป็น5 โลมันสิร้อย5 โลร้อย
ยามถือกก็ถือกถือกเนาะ ฝนตกจ้ะทั้งนั้นทั้งอื่นฝนตกบ่แรงหน่อยก็สิพอฝนตกมื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นวันพระอีกแล้วติ
วันพระ15 ค่ำดับเดือน 6คักๆนี่ล่ะ
ดับเดือนหกติ เท้าเดี๋ยวนะจ้ะแต่ละมื้อแต่ละเดือนแต่ละปี แป๊บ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  สงกรานต์บางเงินกะ เฮ็ดนา ผู้ลางคนเพิ่นก็หว่านข้าวงามแล้วเด้
นาเพิ่นกุ้มเพิ่นก็หว่านโดยผู้ใดนากุ้มหว่าน หลามันสิได้กินหรือน้ำสิท่วม
หว่านแล้วจ้ะ เป็นชาวนาข้อย มันบ่ไปนาเทื่อ ที่แม่ป้าแล้วคันแขวข้อยอยู่ ก็ให้นาหกนา
หาเงินซื้อรถไถบ่เป็น อยากให้นาเปลี่ยน เพิ่นมีรถไถเพิ่นก็เปลี่ยนหมด ก็ของไถก็ได้
ผู้ใดสิมาขับ
ขับเองก็ได้ บัดอื่นก็อยากขับ บัดรถไถคือบ่อยากขับ
หาเงินมาซื้อรถไถมาจ้า เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ก็สิมีเงินไปซื้อรถไถ แม่ป้าแล้วก็บอกค่ะ ข้อยมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวข้อยว่าข้อยสิพออะไรเด้ทุกอย่าง สิมาให้ข้อยเป็นหนี้ซ้ำเขา
จมว่านาหกก็เฮ็ดคือกันบ่เนาะ
นะคะ ก็เป็นหนี้ซ้ำเขา
จมว่านาหกมันก็มีแต่รถไถเด้
เอามายืมก่อนได้หั่นน่ะ สิไปซื้อ
แม่มันยืมนี่หยัง
อ้าว ของ
มันบ่รู้จักเก็บจักเมี้ยน มันมีขนาดแต่ถ้ายืมอย่างเดียว
หกได้จ้านะ เว้าเรื่องทั่วไปอะ เว้าเรื่องยำ เว้าเรื่องอิหยังบุ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ